แล้วก็ต่อมานะครับอ่ะอันนี้เป็นความเห็นที่ น่าจับตามองนะครับพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์นะครับ ออกมาเฉลยแล้วนะครับว่าตอนนี้เจ้าของเพื่อไทยนะครับกำลังจะวางแผนปิดกิจการโดยไม่บอกประธานสหภาพ พนักงานเพื่อไทย
จริงเหรอ
อืมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองฟังคุณจตุพรดูครับ
รวมมาแล้ว
ทำให้การหย่า การหย่าของก้าวไกลเพื่อไทยมีผลอันสมบูรณ์แล้ว
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นก็ไอ้พวกก้าวไกลหรือว่ากองเชียร์ต่างๆ ก็เลิกเลิกตามนะครับถึงไหนมันมันเลยเถิดละ
อืม
ถลำเขาเรียกว่าถลำก็ไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม
นะครับในทางการเมืองถือว่าวันนี้ก็ อีกไปแล้วอีกหนึ่งเบ็ด
อืม
หลังจากนี้ไปเนี่ยถามว่าจะจับมือกับใครต่อ
อืม
ประชาธิปัตย์จับไม่ได้ไง
ยังจับไม่ได้
ยังจับไม่ได้
แล้วกรรมการบริหารยังมีอำนาจเต็มอยู่
อ่า
ถึงจะรักษาการก็ตามที
อืม
ข้ามไปท็อปวราวุธ
อืม
อืม
ชาติไทย
พัฒนา
หรือว่า ประชาชาติ
อืม
ส่วนเสรีรวมไทยนะครับยังไงท่านก็มาไกลละมาไกล
<laughs>
แต่ว่าถ้าไม่รวมประชาธิปัตย์ ไม่มีสองลุงเนี่ยอย่างไรเสียงก็ไม่เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบ
ก็
นะครับก็คือหมายความว่า เสียงในสภาผู้แทนราษฎรไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไม่มีสองลุงเนี่ย
อืม
วุฒิสภาเนี่ยไม่มาอย่างแน่นอน
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้นี่นะครับ ที่ตอนพิธาเนี่ยเราบอกว่า ความเป็นไปได้เรื่องการเป็นนายกนี่เป็นศูนย์
อืม
ไอ้นี่ติดลบเลยนะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นอุณหภูมินี่นะครับมันติดลบเลย คือนักวิชาการก็อาจจะวิเคราะห์แค่นี้ แต่เราเนี่ยมันมองมองมองไปแล้วว่าวันนี้ไม่ตั้งใจที่จะล็อกล้อค่ะ
ใช่ เออ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น คนที่แผลแห้งมากที่สุดพรรคที่แผลแห้งมากที่สุด กับพรรคเพื่อไทยคือภูมิใจไทย
อืม
อืม
เคยมีแผลแต่แผลมัน มันตกสะเก็ดละ
ใช่
ประชาธิปัตย์เนี่ยยังยังยังยากอยู่นะในทางการเมืองส่วนพรรครวม
โอ้ ยาก
อืม
ไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐเนี่ยเป็นแผลใหม่ แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ มันชี้ได้ชัดว่าณขนาดนี้เนี่ย มันจะเจอความบัดสีทางการเมืองมากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดมันกลับไปที่จุดเดิมนั่นแหละ
อืม
จุดของการอยากกลับบ้านแบบเท่ๆเนี่ย
อืม
อืม
คือทั้งหมดนั้นเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ทางการเมืองว่าการเดินแบบนี้เนี่ยเหมือนกับบริษัท
อืม
ที่เจ้าของวางแผนจะปิดกิจการหรือเปล่า
ใช่
เพราะคนถ้าจะคิดถึงความเจริญเนี่ย มันมันคิดแบบนี้ไม่ได้นะ
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะครับบริษัทเจ๊งบงเลยเนี่ย นะครับ
อืม
หรือว่า คิดจะเลิกกิจการแต่ไม่ได้บอกกับประธานสหภาพ <laughs> เห็นไหม
เออ
มันเหมือนอย่างนั้นเลยเพราะว่าคิดจะเดินต่อเนี่ยนะครับหรือว่า วางแผนขายเศษเหล็กกันแล้ว
อืม
เห็นไหม คือตราบใดเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่สามารถข้ามพ้นได้ ในเรื่องของการกลับบ้านอย่างเท่ๆเราก็จะเจอปรากฏการณ์แบบนี้ เพราะวันนี้เนี่ยนะครับในการที่ปฏิบัติการของพรรค เพื่อไทยนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้ามันเป็นคนปกติเนี่ยจะไม่กล้าทำในสถานการณ์แบบนี้เลยนะ แต่อย่างที่บอกว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เวลาเราประเมินทางการเมืองเนี่ย บางครั้งเราถ้าบางการถ้าเราใช้ตรรกะเกียรติยศเนี่ย
อืม
กับนักการเมืองบางประเภทเนี่ย เราจะประเมินสถานการณ์ผิดหมดนะ
ก็ไม่ได้ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องเอาชั้นกระจอกสุด อย่าเอาชั้นเกียรติยศสูงสุดมาประเมินสำหรับ สำหรับกรณีนี้เลย
เออ
ต้องหลักคิดแบบแบบกระจอกกระจอกงอกง่อยที่สุดคิดยังไงก่อน
เออ
คือถ้าคิดชั้นสูงคิดอย่างคนมีเกียรติเนี่ยเราคิดผิดเลย เพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์ทางการเมืองเราจะตั้งฐานจากความกระจอก
อืม
หรือจะตั้งฐานอย่างเกียรติยศ วันนี้ตั้งตั้งฐานเกียรติยศเนี่ยผิดเลย
ผิดผิด
นะครับเพราะประเมินคุณค่าความเป็นมามีประวัติศาสตร์นู่นเขาจะไม่ทำ
อืม
อืม
ไอ้นี่คิดผิด
เออ
แต่ว่าคิดแบบกระจอกงอกง่อยเนี่ยถูกทุกข้อเลย
เออ
เพราะว่าไม่ได้แทงสูงมันแทงต่ำ ชนิดที่เอาไม่อยู่นะ
ใช่ใช่
เพราะว่าหลังจากวันนี้ไปจนกระทั่งถึง วันที่สิบหกหลังจากนั้นไป หรือว่าจะนับวันที่ยี่สิบสี่ นะครับที่นายกทักษิณประกาศวันที่สิบบวกสองสัปดาห์
อืม
ก็หาความเป็นไปได้ยาก
ยากยากมาก
ปัญหาก็คือว่าไอ้ที่ทำทั้งหมดเนี่ย เพื่อจะเลิกกิจการหรือเปล่า
เออ
ไม่ไม่จริงๆน่าคิดนะ
ใช่ใช่
อืม
และเนี่ยนะครับไอ้คนเหมือนมันเขาเขารู้ด้วยหรือเปล่า
อืม
เขารู้ไหมว่ามันมีสถานการณ์นี้ เพราะแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขามีความลังเลมา ความลังเลว่าและก็ยังไม่เชื่อ
อืม
ว่าเขาจะทำและความเป็นจริงพรรคเพื่อไทยนี่ง่ายที่สุด ไอ้ที่เราวิพากษ์วิพากษ์ก็แค่ไม่ทำตามนี่เราก็เจ๊งบงแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าทุกทุกเรื่องแทบทุกเรื่องมันไปอย่างนี้ทั้งหมด
ใช่
อืม
เห็นไหม เรื่องการข้ามขั้วในวันนั้นเนี่ยนะครับ ในวันที่ไม่มีวี่แววเลยเนี่ย ที่พูดกันมาก่อนล่วงหน้ากันเป็นเดือนๆเรื่องข้ามเนี่ย
เออเออ
ความไม่น่าจะเป็นเนี่ยนะ สามารถหลีกได้ทุกกรณีแต่เห็นไหมครับ
อืม
ว่ากระดานทางการเมืองเราอย่าใช้มาตรฐานสูงไปตัดสินใครนะ
อืม
อืม
ต้องใช้มาตรฐานที่ต่ำที่สุด
ครับคุณจตุพรนะ
ค่ะ
ออกมาประเมินว่าเจ้าของเพื่อไทยเนี่ยเตรียมปิดกิจการแต่ว่าไม่แจ้ง พนักงานสหภาพ
ไม่แจ้ง อืมค่ะ
พนักงานยังไม่รู้
ยังไม่มีใครรู้
จะเตรียมปิดกิจการก่อนนะอันนี้ก็แต่ว่ารอรอดูนะครับเพราะว่าพี่ตู่จริงๆเนี่ยแกก็ทายแม่นหลายเรื่องนะเรื่องเพื่อไทยเนี่ยจะจับมือกับภูมิใจไทยเรื่อง
อืม ค่ะ
คุณทักษิณไม่กลับไทยอันนี้อันนี้ก็ทายล่วงหน้ามานะครับ
ค่ะ